สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผนที่หัตถเทพแล้วแผนที่หัตถเทพ พูดไงดีวะ แผนที่หัตถเทพและไวอริสที่ถูกปลุกพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาไปเล่นสัก2เกมแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่ไงครับ เพราะว่าตัวแผนที่หัตถเทพเนี่ย มันเล่นยากมาก มากๆเลยนะ โอเค ยากมากเลยนะ แล้วไวอริสที่ถูกปลุกก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ คลิปก่อนรีวิวคารี่ไปอะ มา ดูไวอริสที่ถูกปลุกกันปะ ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ ลูกเต๋าที่ผมใช้ก็เป็นอันเนี้ย ไม่น่าเลยอะแค่ 80,000 เอง ก็ซื้อลูกเต๋าเลยไม่ได้นะ จริงๆอะ 80,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่เลย ซื้อลูกเต๋านี้ได้ ลูกเต๋านี้ได้นะ สองลูกนี้ คิดว่าทุกคน ไม่ควรใช้ลูกเต๋าลูกเต๋านี้นะ แต่มันก็คงลูกเต๋าดีอยู่นะ เต๋าเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะเก็บตังค์ซื้อแล้วกันนะ มีคนเล่นแค่คนเดียวเอง ไม่เอาดีกว่านะ ลืมบอกไปนะ จี้ที่ผมใช้เป็นจี้นี่นะครับ หมวกของนักแข่งแถวหน้านะครับ แล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงเลเวล 7 นะครับ หรือเลเวลเต็มแล้วนะครับ มีโอกาสเกิดผลนะ 43% ถือว่าบวก 3 บวก 2 แล้วก็บวก 1 ใช่ปะ 43 นี่ยังไงอ่ะ อ๋อ ใช่ บวกทีละ 2 นะ เดี๋ยว แล้วออฟก็โอกาส 15% ได้ท่องเที่ยวรอบโลก เฮ้ย โอกาส 15% หลัง เอ้ย โอกาส 15% เที่ยวรอบโลก หลังจากจ่ายค่าผ่านทางให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับ ก็เป็นออฟของซองบินนั่นแหละ ไม่ใช่กล่องบินนะ ออฟกล่องบินยังไม่มามั้งใช่ปะ ออฟกล่องบินยังไม่มานะ ขายต่อก็ไม่สามารถขายต่อได้นะ แล้วที่ที่2ก็คือ ตั๋วทองบินด่วนพิเศษครับ โอกาส 27% เมื่อ เที่ยวรอบโลกสามารถ เดินทางทันทีโดยไม่ต้องรอต่างๆนะครับ ก็คือบินด่วนนั่นแหละ ออฟก็คือ 40% สลายการนางฟ้าเมื่อตกแลนด์มาร์คของเราครับ แล้วอันนี้ก็เป็นระฆังทองนำโชคที่ถูกปลุกนะครับ ผมชอบก็ตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้เมื่ออัปเกรดสุดๆพลังจาก ตาที่ 6 เพิ่มเป็น 136 เลยนะครับ สุดยอดนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็เป็นน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์นะครับ เสน่ห์แรงเลยนะครับ นะครับนะเดี๋ยว ผมขออัพจี้บินด่วนสักรอบนะสิ 40,000 อย่างนี้มันต้องถอนเลยนะ โอเค เราจะ ไปลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าไอตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็ ตัวแผนที่อาเทพผมเชื่อว่าทุกคนคงได้เล่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแค่นี้ก็พอ รีวิวทารันทูล่าแล้วก็ไปแข่งจริงกันนะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยอะแผนที่หัตเทพอะนะ ใช่คลิปก่อนที่รีวิว ใช่ผมเล่นเป็นนี่หว่า อ๋อผมไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีมานานครับผมก็เลยแคสไม่ได้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็ผมก็จำมันไม่ได้นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกคอยลูกเต๋าเลย
ผมเล่นเป็นนี่หว่า ลืมไปนะมา ก็ทารันทูล่าก็โหดอยู่นะในโหมดนี้
ตาฉันแล้ว
ทารันทูล่าไม่ใช่ว่ากระจอกกระจอกนะ โอเคสร้างไป
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
ไม่ออก ทุกคนคงจะรู้ดีนะครับว่า skill ของไอตัวไวอริสนี้คือ โอกาส 25% หลังจาก ที่เราสร้างสามอาคารและจะเป็นดินนะ
ยกพื้นที่
skill มันก็คือถ้วยน้ำชานะแต่ผม
ตาฉันแล้ว
ไม่มี อันนี้นะ อะไรนะจี้อื่นผมก็เลยต้องใส่ ละครั้งต่อไปนะครับ
6
โอ้ my god ออกไป โอ้โหแม่ง skill ไม่ออกเลยอะกวนตีนมาก
ตาฉันแล้ว 5
ไม่ให้เกียรติเหรอวะ เคไม่ออกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ออกยากมากเลยใช่ไหมที่ผมไม่ถ่ายนี่แม่งออกรัวๆเลย โหเจ็บใจเหลือเกิน
ตาฉันแล้ว
ไปครับ9ดูซิรอบนี้จะออกไหม ประเด็นก็คือ ติดแล้ว โหดสุดเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นอย่างนี้นะเพราะว่า skill มันจะท้อน มันจะซ้อนทับกับ
ตาฉันแล้ว
ตัวถ้วยน้ำชานะครับก็เลยมองเห็นเป็นหน้า ไวริสไม่ทันนะครับ โอ้ติดฮุกสวรรค์เลยอะสัตว์ถอยไปตั้งไกล โถจะชนะโทริซึมมันเนี่ย เอ็ดบวกตั้ง30ก็แพ้ได้ปะ ขนาดเจอตัวบอทนะเนี่ยไม่เหมือนกันอะ โอเค จัดเพิ่มแบบตรงนี้ครับ
เจ้า
ทุกคนถามว่าทำไมผมต้องจัดเพิ่มที่เมืองเห็นไหมเห็นไหม มันก็จะเข้ามาแล้วมันก็จะจ่ายเงินให้พวกเรา มันข้อดีของมันก็คืออย่างนี้แหละนะ น่าจะปักไปก็ไร้ความหมายนะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะสอนเปิดแอป Movisense กันละกันนะครับ อ่ะที่บินตัว เห็นไหมครับ ติดบ่อยมากนะ โอเคผมก็ไป โอเค
7
เอาละ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะสอนโหลดไม่ใช่ ใช่ สอนทั้งโหลดทั้งพิมพ์เลยนะแอป Movisense นะครับใครอยาก ใช้แอปที่ไม่เห็นมืออย่างนี้ก็
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะ
Double
ใส่อันนี้ไว้ก็แล้วกันนะ ผมจะบอกว่า คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว Movisense นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค ไม่ใช่รีวิวแหละ ผมจะมาทำให้ดูเลยว่า Movisense มันโหลดต้องพิมพ์ยังไง หรือเราจะติดตั้งมันยังไงนะครับ
11
Movisense ตอนนี้นะครับ มันอันนี้แล้วนะครับ เนี่ยแอปที่ผมใช้เนี่ยเป็นแอป Movisense นะครับ เป็นแอปที่อะไรนะ คนเขานิยมกัน เห็นไหมหมวกนักแข่งออกละ ออฟไม่ออกด้วยนะ ไม่เป็นไรเราได้แลนด์มา คือแผนที่หัตเทพเนี่ย ตัวเมืองจะแพงกว่า แผนที่อื่นนะครับอ่ะนี่ดูก่อนเนี่ย อ่ะดู โอ้ยได้ด้วยว่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค 3
อ๋อผมลืมไปนะผมปิดเสียงตัวเกมนี่นะ
ตาฉันแล้ว
เปิดดังเชียว
3
โอเค
ไม่นะ
ออฟไม่ออกอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ออก2ครั้งละ skill ครับ
9
ว่า skill มันก็ติดบ่อยเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าส่วนตัวผมนะอันนี้แค่ spoil เรื่องของอันนี้นะเนี่ย
9
ถ้าอยากรู้คงจะกดข้ามไปตั้งแต่แรกนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ข้ามไปนิดนึงนะ โอเคครับ เผนที่หัตเทพมันชนะง่ายไง ไม่ว่าจะเป็น tourism นะครับ
แล้ว
เราสามารถยกพื้นที่เพื่อให้ตัวเองไปชนแล้ว
หก
เราก็สามารถ
เสี่ยงดวง
อันนี้ได้นะ โอเคไปกันนะ ทุ่นน้ำชานี่ก็คือก็ดีเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เท่าที่ผมดูก็ดีเหมือนกันนะ
7
ดีนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ดีเหมือนกันดีเลยครับ
ตาฉันแล้ว 6
โอเค ปิดเกมไปครับ เห็นไหมครับ น่ารักครับ น่ารักครับ นะ เราก็ได้ทองมานะ เดี๋ยวผมจะไม่รับให้แล้วกันนะ ต่อไปเราจะมาดูโหมดระดับสูงกันบ้างนะครับ ทุกคนจะให้ผมรีวิวไหมอ่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ผมขอบ๊ายบายก่อนนะครับ ไง title ผมก็ขอบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ